นะอ่ะวันนี้ผมมีพระถุงหนึ่งถุงเนี้ย นะครับ อ้าวถุงนี้ ถุงเนี้ย วันเนี้ยผมเพิ่งเช่ามาเลย ถุงเนี้ยผมซื้อมา30,000นะครับถุงเนี้ยผมซื้อมา30,000แบบเนี้ย30,000 บาท ไปดู ว่าใน30,000เนี่ย มีพระอะไรกันบ้าง คือเวลาผมซื้อพระเนี่ยคนเอาพระมาให้ผมนะครับผมจะถามเลยว่าเท่าไหร่ เพื่อให้เขาเปิดราคาบางคนบอกไม่รู้อาจารย์ให้เลยผมบอกไม่ต้องเรียกผมอาจารย์หรอกเกรงใจเอาง่ายๆแค่ว่าถ้าพี่ยังไม่รู้ราคาพี่กลับไปทำราคามาก่อน แล้วผมจะรู้ได้ยังไง ผมบอกวิธีทำราคาให้ด้วย พี่หยิบพระมาหนึ่งองค์แล้วพี่ search สิ่งที่ผมเห็นลงใน Google พี่จะได้คำตอบ แล้วพอพี่เจอข้อมูลพระนั้นใน Google บางทีเขาบอกราคาด้วย นั่นนะครับมันจะเป็นวิธีที่พี่รักษาทรัพย์สินของตัวเองได้ เมื่อพี่รู้ นะครับเมื่อพี่รู้ อ๋อตรงนี้ถ้าจะซื้อต่อผมเหรอ ผมเอา 33,000อ่ะ เวลาพี่ไปทำการบ้านแล้วรู้ราคาแล้วเนี่ย ให้พี่ใช้คำว่าแบ่งผม เช่นเนี่ยผมไปดูราคามาหมดแล้วนะพี่โอ๊ตเนี่ยอันเนี้ยเขาขายกันเท่านี้ อันเนี้ยขาย 5,000 ผมว่าพี่โอ๊ต 3,500 พออย่างเงี้ย คือมันเป็นการเล่นพาที่มีความสุข โคตรมีความสุข นะครับ พี่กิตติพจน์ 33,000 ขอคำว่าปิดด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะทำราคาพระชุดนี้ให้ อ่ะเรามาเริ่มทำราคากัน พี่พิมพ์ปิด 33,000 มาผมจะทำราคาให้ อ่ะโอเค เริ่มจาก อันนี้ก่อน อันนี้คือพระผงเจ้าคุณนอ วัดวังวิเวการามเจ้าคุณนอนะอันนั้นพออุตมะตกใจ
ใจเลย
นะครับ เจ้าคุณนอมีออกวัดวิเวกก็มี นี่ฮะ นี่คือพระผงเจ้าคุณนอ อ่ะอันนี้สามารถพิมพ์ search ใน Google ได้ทั่วไปสมัยก่อนหลายหลายหลายตังเป็นหมื่น นะครับ เพราะหลวงเจ้าคุณนอทำไมไปออกนครนายกแล้วเหรียญปี12ที่คนเล่นกันนะกิ่งอ่ะออกนครนายกไหมล่ะ นะครับอ่ะอันเนี้ยตีแบบถูกๆเลย เอาไป 3,000 พอ อ่ะมีอะไรอีกไปดูกัน นี่อันนี้นี่ยันดวงพระเจ้านะ เฮ้ยแจ๋วว่ะอันเนี้ย เนี่ยยันดวงเนี่ยมียันประสูติเห็นไหม ยันประสูติ นี่ ยันตรัสรู้ยันปรินิพพานที่อยู่ในหลังยันสามดวงผมอะ โอ้นี่เหรียญยันดวงพระพุทธเจ้ายันดวงพุทธาลัยครับ เฮ้ยอันนี้ที่เป็นตำราอย่างดีเลยนะนี่อันนี้เป็นยันเจ้าคุณนอด้วย มีพระเจ้าคุณนอก็มีพระยันเจ้าคุณนอ อ่ะโอเคในนี้เห็นไหมครับ เราพระยันเนี่ยนะจะไม่มีอุปสรรคอะไรมาทำให้บ้านคุณครอบครัวคุณตกต่ำได้ เพราะ ดวงของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นดวงที่เอาชนะอุปสรรคได้ทุกอย่างแม้แต่พญามาร นะอ่ะโอเค เนี่ยพี่เขาวังบ้านปืน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เมื่อวานพี่สาวมางานทำคุณบุญขึ้นมาก็ลืมถาม เพราะอะไรรู้ไหมฮะสาเหตุที่เราไม่รู้เพราะว่าสมัยก่อนพระได้มาจากตาเราก็แขวนเรามั่นใจเลี่ยมทองแขวนเพราะเป็นพระที่ได้มาจากตา โดยไม่รู้ว่าพระอะไร ครับแต่เป็นพระกิ่งไงแต่ถ้าจำไม่ผิดอะตาบอกเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์แต่เป็นรุ่นใหม่ๆเลยถ้าผมจำได้เดี๋ยวต้องขอพี่สาวนะครับนางกวัก อ่ะ เอาอันนี้เอาแบบถูกๆเลย 1,500 อันนี้ 4,500 แล้วกดเครื่องคิดเลขไปอ่ะนะครับ อันนี้พระองค์ครู นี่อันนี้เอา500ก็พระรัตนโบราณพ่อเงินดอนยายหอม ครับ พ่อเงินดอนยายหอมต้องมีองค์ละ 2,000 นะ และนี่พิมพ์หายากด้วย เนี่ยพิมพ์หายากอ่ะองค์ละ 2,000 สององค์ 4,000 กดไปนี่พ่อเงินดอนยายหอมแล้วเชื่อไหมต้องมีวัตถุมงคลพ่อเงินดอนยายหอมอีก นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน หาดิจะมีของพ่อเงินจริงไหม เห็นไหมนี่ไง นี่เหรียญพ่อเงินดอนยายหอมเหรียญนี้ออก2499อก นี่คือเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม2499เหรียญเนี้ยนะครับ เนี่ยหนังสือ ลงในหนังสือหลวงพ่อเงินชัดเจนเลยหนังสือเซียนพระลงในหนังสือวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินเลย นะรวมวัตถุมงคลเล่มแรกหลวงพ่อเงินลงเหรียญบล็อกนี้ไว้เลย เพราะตอนที่ทำหนังสือเขาไป ดูจากพิพิธภัณฑ์ในวัด แต่เหรียญเนี่ยมีการแบ่งมาให้วัดดอนคาเนี่ยเอามาแจกในงานปิดทองก็ตกค้างอยู่ที่วัดดอนคาก็มี เหรียญนี้ถ้าสภาพแบบนี้ก็ต้องมี 4,000 แล้วครับเนี่ย2499วัดดอนไม่เป็นไรลูกอ่ะ เดี๋ยวค่อยหาเอากดเครื่องคิดเลขเดี๋ยวพี่เขาจะได้รู้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม 4,000 บาทพ่อกล้วย นี่พ่อกล้วย กุมารหลวงพ่อกลวยอันนี้ กระไหล่ทองก็จะหายากกว่า ที่ไม่เป็นกระไหล่ด้วยนะอ้าวอันนี้เอาสัก 2,000 แล้วเชื่อไหมบ้านนี้ก็ต้องมีพระพ่อกลวย ไม่ผิดหรอกครับนี่เป็นพระพ่อกลวยหมดเลยเห็นไหมโอ้ นี่ บางอันมีจานด้วยนะ อันนี้ไม่มี เนี่ยเอาไม่มากอะพระพ่อกลวยเนี่ยผมเอาองค์ละ 2,000 นี่เท่าไหร่ละ4 องค์ 8,000 สิงห์พ่อกลวย ไม่ต้องไปเถียงกันเพราะอะไรพระชุดนี้เป็นพระบ้านคนทำบุญถ้าเป็นพระในสนามอะไม่มีใครเขาไปซื้อพระแบบที่ไม่เล่นติดมาด้วยหรอก อ่ะสิงห์พ่อกลวย 2,000 แล้วกัน พ่อน้อยวัดธรรมศาลา ผงพ่อน้อยเนี่ยถือว่าเป็นผงวิเศษนะเพราะพ่อน้อยนี่สำเร็จลบผงมหาราช เป็นศิษย์ปู่ยิ้มนะครับเห็นไหมสมเด็จพ่อน้อยสมัยก่อนแม้ออกวัดอื่นน่ะวัดหงปียารามยังเล่นเลย เนี่ยนะแต่อันนี้เสียดายหักไม่ต้องคิดราคาแล้วกันอ่ะนี่ก็มีรูปหล่อพ่อน้อยด้วย เจอรูปหล่อพ่อน้อยแบบนี้นะ อย่าไปตีว่าเก๊นะครับ ที่หดเพราะเขาถอด เนี่ยเขาถอดจากรุ่นรอมาแต่เขาตอกโค้ดเห็นไหม การตอกโค้ดเนี่ย แสดงว่า เป็นพระย้อนยุคไม่ใช่พระเก๊ นะครับอ่ะอันนี้ไม่ต้องคิดราคาแถมไป ไม่ต้องคิด เนี่ยอาจารย์เอียดแน่นอน อาจารย์เอียดวัดดอนศาลาเนี่ยศิษย์นะศิษย์น้องอาจารย์นำเนี่ย ใช่ไหมหน้าเนี่ยเหมือนท่านเลยเหมือนเหรียญอาจารย์เอียดเลย หลวงพ่อเอียด ชัดเจนวัดดอนศาลา นี่อ้าวอันนี้ผมไม่รู้ราคาคุณต้องไปถามคนใต้แล้วล่ะ ว่ารูปหล่ออาจารย์เอียดเนี่ยองค์กี่ตังคุณต้องไปถามคนใต้เลยเอาผมตีขำๆมา 2,000 นะ ปู่ทวดจ้า ปู่ทวดจ้า หลังหูมีเส้นก๋วยเตี๋ยว สบายใจไทยแลนด์ยูไนเต็ด เนี่ยอันเนี้ยนะเป็นเหรียญถอด อันนี้ไม่ใช่เหรียญเก๊นะ เป็นเหรียญถอดจากเหรียญรุ่นสองมา เป็นยุคการถอดบล็อกจากเหรียญรุ่นสองมาจะเป็นเหรียญแท้ เห็นไหมตัวหนังสือเนี่ยมีการแกะแต่ง แต่เหรียญที่ถอดเนี่ยมักจะเป็นเหรียญออกวัดอื่น ไปหาดูเอาตี 2,000 เนาะ เท่าไหร่นะ ทำไมมันเร็วจังอะ 29,000 แล้วเหรอ เหรียญอาจารย์ฟั่น นี่ไม่คิดราคาเหรียญวัดแจ่มวัดโชค2466อ่ะตีไป 2,000 เหรียญหลวงพ่อวัดอะไรไปดูกัน พ่อคูณจอมบึงอันนี้น่าจะไม่ทัน นี่ปี2ฝ่าไม่ทัน พ่อคูณเสีย15ข้างหลังตอกโคตโตพรหมรังสีวัดระฆังอะไรย้อนยุค โอเคอ่ะอันไหนที่ไม่คิดราคาก็ นะครับให้ไปแบบไม่คิดอ้าวนี่ หลวงพ่อทวดดีไม่ดีออกวัดเดียวกับวัดนั้นแหละ หลวงพ่อทวด สำนักรัตนปฏิมากร นี่ เห็นไหมงานแบบนี้เป็นงานยุค ปี2510กว่า1กว่า อ่ะอันนี้เอา1,000 เดียวพอถึง 30,000 ยัง ถึง 32,000 ไปแล้วอย่าให้ไปถึงขั้นนั้น ฮะเจ้าสอนฝากมาให้เอาโอเคดีอ่ะมา นี่พ่อกล้วย เนี่ยเนื้อดินพ่อกล้วยอยู่แล้ว นี่ 30,000 ไปแล้ว วันนี้เก่านะ อันนี้เก่ากึกนะแบบเนี้ยมักจะเป็นพระ เนี่ยสมัยก่อนที่เผาอันนี้เป็น100 ปีเหมือนกันนะ เนี่ยเอา อันนี้ อะไรที่ไม่รู้ที่แต่เก่าคือเขาเรียกแท้ไม่รู้ที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจ เนื้อผงยา ผงยางี้ปิดประตูเก๊แท้แน่นอนแท้แบเบอร์ถ้าเป็นปู่เพิ่มก็แท้เลยอะไรเนี่ย อ่ะอันนี้เอา 1,500 เท่าไหร่แล้วลูก
33,500
เจอแบบนี้อย่าปล่อยผ่านนะครับ ถ้าเจอแบบนี้คนไม่รู้อ่ะคุณก็จะเขี่ยทิ้งว่าเป็นพระใหม่ ผมจะส่องให้ดูเนื้อนะครับ เนื้อแบบนี้เป็นเนื้อผง12นักษัตริย์หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีเด้อ นี่ อันนี้คือพระ ผง12นักษัตริย์หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี เนื้ออมชมพูเนี่ย อ้าว ใครที่ปิดไปเมื่อกี้อันนี้ใส่ถุงดีๆเนี่ย นะครับอันนี้ ถ้าเปิดในหนังสือหลวงปู่ผมว่าน่าจะเจอนะเพราะสายวัดโบสถ์ปทุมธานีเป็นสายที่ทำรวบรวมวัตถุมงคลหลวงพ่อไว้เยอะค่อนข้างเยอะ เหรียญพร้อม หลวงพ่อสมพงษ์วัดใหม่ปิ่นเกลียวที่ทำชูชกดังๆนี่ นะครับ ปู่ทวดวัดปราสาทนะเนี่ยรุ่นใหม่อาจารย์ฟั่นนี่ แหมแบบนี้ถ้าเป็นปู่ทิมนี่ก็แพงอันนี้ไม่ถึงอันนี้เป็นพระใหม่แต่หลวงพ่ออะไรแค่นั้นแป๊บหนึ่งสามเนื้อสามก็ไรเลย วัดบางคลานรุ่นใหม่ อ่ะนี่สามเงินทองนาคสามกษัตริย์ อย่าไปตีเขาเก๊เนอแบบนี้เป็นพระแท้นะครับหมายความว่าพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์พระศักดิ์สิทธิ์โบราณพระเกจิเนี่ยก็ถอดเอามาสร้างวัตถุมงคลของตัวเอง นี่เป็นพระยุคเกจินะ เฮ้ย โห องค์นี้ ใครรู้มั่งที่ไหนอ่ะ ปทุมธานีมีสองวัดไหม บางจังหวัดวัดโบสถ์ก็มีมากกว่าหนึ่งวัด แต่เอาว่าเป็นวัดโบสถ์ปทุมธานีครับ สวัสดีครับพี่ธนรักษ์ อันนี้ข้างหลังเขาเขียนว่าปู่ทอง ปู่ทองไหน ปู่ทองไหน เพราะผลเชิงหวาย ก็ได้นะครับก็ได้ อยู่ที่ราคา ปู่ทองไหนอันนี้ปู่ทองวราชโยธานะ บางคนบอกเฮ้ยมั่วเปล่ามีตั้งหลายทอง ทำไมมาบอกว่านี้ปู่ทองราชโยธาครับ นี่องค์นี้นะตรงนี้คือตัว R ตัวอะสระ R อันนี้คือตัวยะ อันนี้คือตัว นอเนน หลวงปู่ทอง ฉายาอะไร อายโน นะครับ นี่คือฉายาของหลวงปู่ทองอายะโน ปู่ทองวัดลาดโยธาเนื้อผงยาเดี๋ยวใครได้ไปกด8ให้ผมสัก5ตัวได้ไหมแคนเซิลไม่เอาได้นะรายการนี้ จะหมดหรือยัง นี่คือพระบ้านเราจะได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ นี่ อ่ะเก่าไม่รู้ที่บางทีเวลาเขาเข้าฮอตแล้วเราก็ไม่อยากจะโชว์อะไรมากเราจะนะ อ่ะนี่ก็พ่อน้อยว่าธรรมศาลาอันนี้ก็น่าจะย้อนยุคน่าจะไม่ทันหลวงพ่อละเนี่ยอันนี้มีตอกโค้ดด้วยแต่นี่เป็นบางคนบอกเป็นยอดธง เอาจริงๆคืออะไรรู้ไหม ใช่ครับพี่กิติพจน์มีพี่คนเดียวอะ อันเนี้ยเป็นพระประจำอุโบสถวัดธรรมศาลา บัญชีอัครวัฒน์สายเทียนนะครับยังไม่จบเครื่องราง สอดตะกรุดอีก โอ้โหเฮ้ย ใบลานถักเชือกนี่ไม่ได้ใหม่นะนี่เก่านะ ครับเรื่องเหรียญปูเอี่ยมใช่ไหมครับก็ผมได้ข่าวว่าพี่ใหญ่พนัสเปิดเหรียญของเขา8 ล้านอ่ะ เขาบอกไม่ซื้อฉันก็ไม่ได้สน นะครับและจริงๆเหรียญผมมาเอาจริงจากใจ พูดหยาบๆนะครับผมก็ไม่ได้ขาย และเหรียญที่เป็นประเด็นก็ อยู่กับพี่เก่งคลองขวางด้วย ผมแค่เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับวงการพระเครื่อง ปูสุกทำไมเขาถึงแขวนเหรียญปูสุกกับบ้านเนี้ยแปลกไหม นะครับ เอา เฮ้ยนี่หลวงพ่อบ้านแหลม2495ที่ออกพร้อมเหรียญนะ ตายตายตาย ครับพี่ดูน้ำหอมอ่ะเอามาได้อ้าวตายแล้ว นี่พระโป่งบ้านแหลม95เนื้อแรกข้างหลัง เป็นยันลึ ลือที่เหมือนที่เป็นยันฤาษีแล้วก็ม้วน สวัสดีครับพี่จักรพันธ์เนี่ยอยู่กับผมตั้งแต่ตอนมีดราม่าวัดหนังเลยอันนี้เนื้อแร่ ถึงกระช็อก เพราะสุดทุกบ้านน่ะ ที่เป็นว่าจะมีเพราะสุดบล็อกนี้ แน่นอนบล็อกมิคีบุรีบล็อกนี้เลยเพราะถ้ารับกับมือหลวงพ่อจะไปเหรียญบล็อกนี้ตอนนี้ก็ต้องมี 4,000 เพราะขอมัดไผ่ลงวัว ปูหลิว ปูหลิวด้วย เนี่ยเขาเดินสายทำบุญ เห็นแบบนี้ อย่าไปตีว่าพระเก๊นะครับ โอ้ยแบบนี้เนื้อไม่ใช่พระเปิมไม่เหมือนพระคงพระรอดเกจิยุคหลังๆในภาคเหนือสร้างกันมาตลอด ปูแหวนก็สร้าง อันนี้คือเนื้อเก่ากว่าพระปี 2500 ด้วยซ้ำ เก่ากว่าพระปี 2500 ได้ไงไหนเอามาพิสูจน์สิ นี่ไงคุณหยิบพ่อขอบมาดิอันไหนเก่ากว่า อ่ะอันไหนเก่ากว่า เห็นไหมครับอยู่แล้วๆปี249กว่า นี่ก่อน 2500 แล้วพระเกจิทางเหนือสร้างพิมพ์นี้หมด เพราะ พระเกจิที่ท่านสร้างท่านรู้อิทธิฤทธิ์และความหมายของแต่ละพิมพ์ ปัจจุบันมากำหนดอะไรถูกอะไรแพงตามใจตัวเอง เนี่ยเอาว่านี่คือพระแท้ไหมผมอะเวลาผมได้พระบ้านแบบนี้มาแล้วใครมาบอกว่าโอ๊ยกุมารเพราะกลัวอย่างนี้เก๊อะพอเป็นไปไม่ได้ เพราะนี่คือพระบ้าน เข้ามาจากวัด ในสนามพระไม่มีพระแบบนี้หรอกครับ อ้าว นี่ทีเด็ดเลยโอ้โห พอส่องเนื้อแบบนี้เห็นรอยตัดแบบนี้อันนี้เป็นอันนี้400 ปีขึ้นไป เนื้อแบบนี้นะครับเหมือนเนื้ออิฐปราสาทแบบนี้400 ปีขึ้นไป เขาน่าจะตัดมาจากปางหนึ่งนะ ปางหนึ่งของพระสมัยก่อนการสร้างพระเนี่ยเขาจะสร้างมีแบบหลายๆองค์เรียงกัน เป็นพุทธสาวกหรือว่านะ พุทธสาวกแต่ละองค์อ่ะเขาก็มีเขารู้ความหมายนี่เขาก็ตั้งเรียงสร้างกันมาสมัยนี้เรียกปางซ่อนหาหมดไม่รู้ไปหาอะไรก็ซ่อนกันตรงไหนเหมือนกัน ผมอยากรู้นางกวักเนื้อดินช่วยวิจารณ์หน่อยครับว่ามีท่านใดสร้างนางกวักเม็ดบัวแบบนี้บ้างโอ้แบบนี้เหรอเนี่ยนะ ดูความเก่าของเนื้อก่อนโซนแบบนี้ดินอยุธยา ดินแบบนี้นะดินโซนอยุธยาโซนบางกะทิงอ่ะดินฟอๆแบบนี้ เนี่ยมีเม็ดกรวดแบบนี้ดินโซนอยุธยาเลย เขาเรียกว่าดินแม่น้ำเนี่ยตั้งแต่นะอยุธยาขึ้นไปไม่มีลงมาทางสุพรรณด้วยนะ แบบนี้เหรอ แหม่ ก็เยอะ แต่ถามว่าพระเนี่ยสร้างก่อนปี 2500 ไม่รู้ที่ไม่อยากฟันธงเยอะ ไม่รู้ที่ไม่อยากฟันธงเยอะนะเอาว่าแบบเนี้ย ถ้าไปหาที่คุณต้องไปหาที่พระตั้งแต่อยุธยาขึ้นไปชัยนาท เนี่ยนะฮะ ไม่ทันแล้วครับอันนี้เป็นของพี่ชายท่านใดท่านหนึ่งไปแล้วพี่กิตติพจน์